นี้ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่แหลมบาลีไฮนะครับลงเรือเตรียมจะไปเที่ยวเกาะล้านกันครับ ท่าเรือแหลมบาลีไฮจังหวัดชลบุรีนะครับพบว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางไปเที่ยวเกาะล้านทำให้จุดขึ้นเรือกลับมาคึกคักอีกครั้งโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาทั้งแบบครอบครัวมาเป็นกลุ่มเพื่อนๆกันบ้างนะครับ คำสั่งให้ปลดนายทรงชัยนกขมิ้นออกจากการเป็นนายกอบต.ราชาเทวะจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับหลังปปช.ชี้มูลความผิดทุจริตซื้อรถดับเพลิงคันเดียวเกือบ40 ล้านครับ นายสมศักดิ์แก้วเสนานายอำเภอบางพลีเปิดเผยว่าผู้ว่าสมุทรปราการมีคำสั่งให้นายทรงชัยนกขมิ้นนายกอบต.ราชาเทวะพ้นจากตำแหน่งแล้วเนื่องจากปปช.ชี้มูลความผิดกรณีจัดซื้อรถดับ เพลิงจำนวน 1 คันวงเงินถึง 39,950,000 บาทเมื่อปี 2555 ส่วนกรณีที่อบต.ราชาเทวะออกประกาศประกวดโครงการจัดซื้อเสาไฟประติมากรรมกินรี 720 ต้นเฉลี่ยตกต้นละ 94,821 บาทใช้งบรวมคือ 68,200,000 บาทนะครับ และเป็นการสร้างเสาไฟกินรีรอบที่ 2 แล้วโดยกำหนดให้เอกชนที่สนใจยื่นซองเสนอราคาในวันที่ 18 เมษายนนี้ทางนายอำเภอบางพลีบอกว่ากระบวนการก็จะดำเนินต่อไปครับโดยจะพิจารณาว่าใครมีคุณสมบัติบ้างตามที่ยื่นมาแต่จะขอให้ระงับการลงนามในสัญญาไว้ก่อนยังลงนามจ้างไม่ได้นะครับ ชาวบ้านที่จังหวัดขอนแก่นบุกไปศาลากลางเลยนะครับเพื่อทวงถามเงินเยียวยาชาวบ้านบอกว่าเจอน้ำท่วมตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 64 จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้เงินเยียวยาสักบาทครับ ชาวบ้านจังหวัดขอนแก่นกว่า 30 คนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมเมื่อปี 64 บุกศาลากลางเพื่อติดตามทวงถามเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เคยรับปากกับชาวบ้านเอาไว้เมื่อครั้งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แต่จนถึงตอนนี้ผ่านมากว่า 6 เดือนแล้วชาวบ้านก็ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาแม้แต่บาทเดียว โดยทางจังหวัดขอนแก่นชี้แจงว่าสำรวจความเสียหายเรียบร้อยแล้วแต่เกิดความล่าช้าในระบบราชการเพราะการเบิกจ่ายจะต้องมีความถูกต้องแม่นยำก็เลยทำให้ค่อนข้างช้า ซึ่งทางจังหวัดจะรับเรื่องและเร่งดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปครับ ตำรวจบุกไปค้น Number One Lottery นะครับเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่สแกนสลากรัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็มาขายทางออนไลน์ขายเกินราคา 80 บาทโดยพบว่ามีสลากงวดวันที่ 16 เมษายนนี้กว่า 4,000 ใบครับ ชุดปราบปรามการขายสลากเกินราคาเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีหลังสืบทราบมาว่าเปิดเป็นสำนักงานบริษัท Number One Lottery จำกัดซึ่งมีนางสาวณัฐยาเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับ จากการสืบสวนเบื้องต้นทราบว่ามีแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของ Number One Lottery ซึ่งดำเนินการโดยบริษัท Number One Lottery จำกัดประกอบกิจการโดยเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลจากผู้ที่มีโควต้ารับสลากมาสแกนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็บวกราคาเพิ่มขึ้นซื้อขายผ่านเว็บ Number One Lottery นี้นะครับเริ่มต้นใบละ 85 บาทรวมค่าบริการด้วยซึ่งสลากจะมีการปิดบังบาร์โค้ดเอาไว้ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลของจริงหรือไม่ อีกทั้งรูปแบบการเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ ไม่ใช่การขายปลีกโดยตรงให้กับประชาชนนะครับจึงไม่ตรงตามเงื่อนไขในการจำหน่ายสลากทำให้สลากมีราคาสูงกว่าที่กำหนดนะครับ ส่วนประเด็นของมังกรฟ้าครับแพลตฟอร์มที่สแกนสลากขายแล้วก็โดนบุกจับไปก่อนหน้านี้ครับต้องจับตาวันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าศาลอาญานัดสืบพยานคดีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง DES เป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัด เพื่อให้พิจารณาปิดแพลตฟอร์มปิดเว็บไซต์ของมังกรฟ้า โดยทนายความฝั่งของมังกรฟ้านะครับทนายเปียกบอกว่าจะเข้ารับฟังคำสั่งด้วยครับ ทางทนายเปียกก็มีการเรียกร้องมาตลอดนะครับว่าถ้าเกิดดำเนินการกับมังกรฟ้าแพลตฟอร์มอื่นๆก็ต้องโดนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาต่อที่ข่าวนี้ครับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมสนธิกำลังกันไปยึดรถยนต์3คันที่ถูกขโมยมาโดยพบว่ากำลังจะถูกลำเลียงไปขายต่ออย่างประเทศเพื่อนบ้านครับ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจยึดรถยนต์3คันบริเวณท่าทรายริมแม่น้ำโขงบ้านท่าดอกแก้วเหนืออำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมโดยเป็นรถกระบะวีโก้สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ มีรถวีโก้สีบรอนซ์เงินทะเบียน1ทผู้เฒ่าจอจาน2234กทมและรถฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียนกไก่ต่อเต่า1268สกลนครถ้าเกิดใครที่คุ้นว่าเป็นรถของท่านนะครับติดต่อไปได้เลย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจยึดรถมอเตอร์ไซค์อีก1คันครับคาดว่าเป็นรถที่เอาไว้ใช้ดูต้นทาง และยังยึดเรือหางยาวเหล็กขนาดใหญ่ติดเครื่องยนต์2ลำหลังขบวนการโจรกรรมรถยนต์ข้ามชาติต่อเป็นแพบรรทุกรถยนต์หวังจะส่งรถไปขายยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยใช้ท่าทรายของสอบจ.ชื่อดังรายหนึ่งเป็นเส้นทางผ่านแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยสืบทราบก่อนนะครับก็เลยสกัดเอาไว้ได้ โดยช่วงที่เกิดเหตุคนร้ายไหวตัวทันครับชักปืนขึ้นมายิงเพื่อเปิดทางหนีตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อติดตามจับกุมตัวต่อไปครับ ไปที่นครเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนกันบ้างนะครับเตรียมที่จะผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ท่ามกลางความไม่พอใจของประชาชนที่มีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะกังวลว่ามาตรการล็อกดาวน์กำลังทำให้พวกเขาอดตายครับ รัฐบาลท้องถิ่นนครเซี่ยงไฮ้ของจีนเตรียมยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ในบางพื้นที่นะครับถึงแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิดจะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องวันนี้ติดเชื้อรายใหม่ 25,000 กว่าคนนะครับขณะเดียวกันมีคนจีนที่ประท้วงมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะมองว่าการล็อกดาวน์ทำให้พวกเขาขาดรายได้กำลังอดตาย โดยมาตรการล็อกดาวน์นี้นะครับจะแบ่งที่พักอาศัยเป็น3กลุ่มครับคือกลุ่มที่ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาจะสามารถทำกิจกรรมในย่านที่พักอาศัยของตัวเองได้แต่ต้องรักษาระยะห่างแต่เมื่อไหร่ที่พบการติดเชื้ออีกครั้งก็จะต้องกลับมาล็อกดาวน์อีกครับ ช่วงหน้าพาไปดูอีเวนต์ของแบมแบมนะครับที่จะทำให้ทุกคนได้มาสนุกไปพร้อมกันแต่รับรองว่าปลอดภัยห่างไกลจากโควิดรายละเอียดเป็นอย่างไรสักครู่กลับมาติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ เข้าสู่ช่วงสัปดาห์ของเทศกาลสงกรานต์กันแล้ว วงการบันเทิงมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ ก็เรียกว่าทำเอาเหล่าอากาเซ่แล้วก็แฟนคลับเนี่ยฟินสุดๆไปเลยนะคะ เมื่อแบมแบมกันพิมุกไอดอลเกาหลีสายเลือดไทย ได้เดินทางกลับมาที่เมืองไทยค่ะ แล้วก็ได้ออกอีเวนต์โชว์ตัวครั้งแรกด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีเหล่าแฟนคลับเนี่ยไปต้อนรับกันแบบอบอุ่นมากทีเดียวค่ะ ทำเอาลานลิฟต์แก้วห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยแทบแตกเลยทีเดียวนะคะ เมื่อหนุ่มหล่ออย่างแบมแบมกันพิมุกบินกลับมาเมืองไทย พร้อมออกงานโชว์ตัวเป็นครั้งแรกในเมืองไทยด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็บอกเลยนะคะว่าเหล่าอากาเซ่เนี่ยต่างพากันมารอกันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว และเมื่อหนุ่มแบมแบมปรากฏตัวเท่านั้นแหละค่ะ แฟนๆก็ต่างกรี๊ดกันสนั่นเลย สมกับการที่รอคอยมานานนะคะการกลับมาของแบมแบมในครั้งนี้เรียกว่าเตรียมจัดปาร์ตี้คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่เลยนะคะ ที่ใช้ชื่อว่า Hype Type Metaverse Concert ค่ะ กับคอนเสิร์ต Metaverse ครั้งแรกของไทย ที่จะพาไปสัมผัสกับประสบการณ์ความมันเหนือจินตนาการเลยนะคะ ในรูปแบบของออนไลน์ Metaverse Party Concert ที่จะเนรมิตงานด้าน production ด้วยเทคนิคที่ทันสมัย พร้อมทัพศิลปินแล้วก็ดีเจชื่อดังระดับโลกมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่นักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจนะคะ ที่ได้เดินทางไปที่ศาลอาญามีนบุรีพร้อมกับทนายความค่ะ เพื่อยื่นคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วม แล้วก็ขอให้จำเลยเนี่ยชดใช้ค่าเสียหาย 2 ล้านบาทค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 2 กันยายนปีที่แล้วนะคะ นักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจแล้วก็ทนายความ ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสน.ร่มเกล้าค่ะ เพื่อดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ด หลังเข้ามาคอมเมนต์แบบหยาบคายเกินรับไหวนะคะ อีกทั้งยังมีการข่มขู่แล้วก็ท้าทายด้วยค่ะว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้ล่าสุดวันนี้ศาลอาญามีนบุรี พนักงานอัยการ ได้นำตัวผู้ต้องหามาห้องศาลนะคะตนแล้วก็ทนายความจึงได้เดินทางมาร้องต่อศาลค่ะ เพื่อขอเป็นโจทก์ร่วม แล้วก็เรียกร้องค่าเสื่อมเสียชื่อเสียง เป็นจำนวนเงิน 2 ล้านบาทนะคะ ซึ่งสาวอ๋อมยืนยันเลยค่ะว่าจะไม่เจรจายอมความโดยเด็ดขาด แล้วก็จะไม่ลดจำนวนเงินค่าเสียหายอีกด้วยนะคะ เพื่อเป็นบทเรียนให้กับผู้ต้องหาค่ะ
ค่ะมีโทรมาค่ะเขาก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คุยอะไรเอาใจไม่อ่อน <laughs> บอกไปแล้วว่าคือทำผิดเขาก็ต้องรับผิดอ่ะเราให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้วอ่ะสำหรับคนนี้ก็
หลักล้านไหมคะ
ค่ะก็2 ล้านค่ะคือจะได้เป็นแบบเป็นกรณีตัวอย่างจริงๆจะเรียกเพิ่มกว่านี้นะ <laughs> ไม่ได้จะลดนะเพราะว่ามันทำให้เราเสียชื่อเดี๋ยวก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นเคสไหนอีกเพราะว่าก็มาเรื่อยๆ
มาต่อกันที่นักร้องนักแสดงหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะคะที่ได้ทุ่มเงินกว่า 60 ล้านบาทเลยค่ะขยายธุรกิจความงามสาขาที่ 3 แล้วนะคะพร้อมยืนยันด้วยว่าไม่ทิ้งวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ แม้สถานการณ์โควิด -19 แล้วก็เศรษฐกิจจะยังอยู่ในช่วงฟื้นตัวนะคะแต่ว่าหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์ก็ควักเงิน 60 ล้านบาทเปิดธุรกิจความงาม 3 สาขาเลยค่ะแล้วก็มองอนาคตเตรียมจะเปิดสาขาที่ 4 อีกด้วยลุยธุรกิจขนาดนี้หลายคนก็มองว่าหนุ่มฤทธิ์เนี่ยจะหันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้วหรือเปล่าเจ้าตัวยืนยันเลยนะคะว่ายังทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิมค่ะและเร็วๆนี้เตรียมเปิดกล้องละครด้วยก็ถือว่าเป็นการกลับมารับงานแสดงอีกครั้งในรอบ 3 ปีเลยล่ะค่ะ
จริงๆเขาก็บอกว่าแบบเอ้ยบทนี้ดีนะอยากให้เราเล่นอยากให้เราเป็นคนรับบทนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็โอเคโอเคก็โดนป้ายยามาก็โอเคเล่นเพราะว่าก็เห็นด้วยว่าถ้าเกิดไม่มีผลงานทางหน้าจอเลยมันอาจจะแบบห่างหายไปหน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ออกแต่ YouTube ตัวเองตอนนี้เหมือนเป็นยูทูบเบอร์ไปแล้วเขาบอกว่าจะเริ่มปลายเดือนนี้ไม่ก็ต้นเดือนหน้าก็จะเริ่มแล้วครับ
มาปิดท้ายกันที่ค่าย YG Entertainment นะคะที่ได้ออกมาประกาศค่ะว่ามี1สมาชิกจากวงวินเนอร์ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ โดยต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment นะคะก็เผยว่าคังซึงยุนค่ะจากวงวินเนอร์ติดเชื้อโควิด -19 นะคะตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนหลังจากรู้สึกเป็นหวัดเล็กน้อยเป็นผลให้เขาเนี่ยจะต้องเลื่อนกิจกรรมตามกำหนดการทั้งหมดนะคะและก็จะต้องกักตัวจนถึงวันที่ 13 เมษายนด้วยตามแนวทางของหน่วยงานด้านสุขภาพค่ะส่วนสมาชิกวินเนอร์คนอื่นๆยังไม่มีอาการอะไรนะคะแล้วก็ผลตรวจเป็นลบทั้งหมดค่ะ และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ